กระดิ่ง
Sconvolgere anche servendo
โอเค Ciao.
จ้าจ้า
aveva affrontato con
สวัสดีค่ะ จ้าพี่น้องมาและจ้ามาและจ้า Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันกับหมาคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้จ้าพี่น้องมื้อนี้สุกัญญาสิพาพี่น้องมาเรียนรู้ฮู้นำกันเรื่องหยังตามสุกัญญามาเบิ่งเลยจ้า จ้าพี่น้องมื้อนี้สุกัญญาคือเก่าละจ้าอยากเฮ็ดอยากกินนะจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ผักแพรวกับผักสะระแหน่สุกัญญาหลายๆสุกัญญาก็เลยอยากกิน เมี่ยงปลาเผาจ้ะหน้าตามคือปลานิลบ้านเฮานะจ้ะพี่น้อง สุกัญญาก็สิเลยอัน อ่าห่อฟอยล์แล้วก็อบเตาอบจ้ะเฮ็ดปลาเผาจ้ะพี่น้องปลาเผาอบเกลือนะจ๊ะไปล้างปลาก่อนจ้ะพี่น้องแล้วล้างปลาเขาอัน เขาแพ้ไหมเขาเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องขอดเกล็ดปลาก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้อง สุกัญญาสิเอาตะไคร้ตะไคร้อะตั้งโอผักซีผักหอมป้อมนะจ๊ะยัดใส่มันจ้ะพี่น้อง <laughs> ใส่เกลือพร้อมพี่น้อง กินพร้อมนะจ๊ะเวลานั้นก็กินมันพร้อม ให้มันหอมหอม
Lucia Ferruccio, settemilaottocentottantaquattro visualizzazioni, nove mesi fa, quattro minuti e tre Secrets to Making Your Unique Sound Good Everywhere, Audio University, quarantamiladuecentottantasette visualizzazioni, due settimane fa, dieci minuti e undici secondi, Dove è finita tutta l'acqua su Marte, Link quattro Universe, quattordicimilaseicento,
เอาเกลือ สีชมพูทามัน
Travel Your Senses,
เอาเนยทาจ้ะพี่น้อง
Locatelli, le associazioni, ma
พี่น้องส่วนยาห่อปลาเสร็จแล้ว ไปอบกันจ้ะ อยากเฮ็ดอยากกินนะจ๊ะพี่น้อง อบไปครึ่งชั่วโมง ใส่ถั่วกันจ้ะ สุกัญญาใส่กระเทียมใส่พริกนะจ๊ะแล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำตาล นี่ค่ะสุกัญญาก็จะใส่ถั่วลิสงคั่ว อยากกินเมี่ยงปลา บีบบักนาวใส่น้ำจิ้มเขาจ้ะพี่น้อง เอาหวานน้ำจ้ะสุกัญญาสุกัญญามักออกหวานหอมบักนาวไก่นะจ๊ะคือว่าซอสพริกเขานะจ๊ะพี่น้อง เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเผ็ดนะคะโอเคแล้วค่ะ น้ำจิ้มสุกัญญา พี่น้องน้ำจิ้มสุกัญญาเสร็จแล้วจ้าตาแซ่บปะจ้าหอม จ้าพี่น้องปลาสุกัญญาสุกแล้วจ้าหอมจ้าพี่น้อง หอมตะไคร้หอมตะไคร้หอมผักซีสุกัญญายัดท้องมันนะจ้าพี่น้องนี่น้ำมันนะน้ำมันออกกันวันปลาเผาหรอวันปลาอบปลาหนึ่งนะจ้าจ้าพี่น้องทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ เห็นไหมคะปลาเผาสุกัญญาปลาอบ ปลาจ้าตีซะว่าเป็นปลาทับทิมบ้านเขานะจ้าพี่น้อง ผักค่ะสะระแหน่ ผักแพรนะจ๊ะพี่น้อง ผักผักเหาะ
Oplè!
ผักหอมป้อมก็มีจ้ะพี่น้อง อันนี้ขนมจีนกับผักสุกัญญาเริ่มเพื่อซื้อผักสลัดจ้ะสุกัญญาก็เลยลวกข้าวโวลีข้าวปูโชนะจ้ะผักกะหล่ำจ้ะผักกะหล่ำพี่น้องมื้อนี้สุกัญญาตัดผมอีกแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> สั่นอีกแล้วตอนนั้นมาฮอดแค่นี้ตัดออกอีกแล้วจ้ะพี่น้องน้ำจิ้มสุกัญญาเด้อพี่น้องเบิ่ง
Ma cosa c'entrano il cronchino col pesce?
นี่ไงเห็นไหมเหนียวดีจ้ะพี่น้อง
Si mangia il cronchino col pesce.
นี่ไง
Mm.
<laughs> สามีสุกัญญาแล้วงงว่าเอ้าว่าไงจ้ะพี่น้องม่วนแล้วบัดนี้อันนี้ใส่ต้นหอมน้ำจ้ะพี่น้องอันนี้จะใส่ต้นหอมใส่ต้นหอม
Mm.
ใส่ผักชีใส่สะระแหน่สองใส่ผักแพรวแล้วก็ใส่ปลา
Platù. La piccolina deve diventare, la piccolina deve diventare un pesce. Se non mi diventa un pesce non va bene. Tutto sui gamberetti, il papleo.
อืม สามีสุกัญญากินชีสแล้วจ้ะพี่น้องปกติเราบ่กินปลาแต่มื้อนี้เราให้สุกัญญาอันเฮ็ดใส่เนยรู้สั่นว่านะกินอยู่กินไปครึ่งครึ่งตัวแต่หนังก็บ่กินพี่น้อง
Vedi, vedi, vedi.
<laughs>
Cazzo,
แซ่บจ้ะพี่น้อง
Mm-hmm.
แซ่บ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 ห่ออีกจ้ะห่ออีกต้องเอาแต่ผักซีด้วยป่ะเนี่ยเปลี่ยนรสชาติ
Mm.
ผักหอมป้อมจ้ะหอมป้อมสุกัญญาปลูกปลาไส้จ้ะตั้งโอสุกัญญาเอาห่อไปในอันนั้นกินด้วยอืมสุกัญญากินนำสาคูใส่หมูมันนั่นกับอ่านผักผักแพ้วกับผักอันสะระแหน่จ้ะพี่น้องสุกัญญาก็อือก็แซ่บแท้สุกัญญาก็เลยอยากอยากกินอ่าห่อเมี่ยงปลาเนาะจ้ะพี่น้องสุกัญญาก็เลยเฮ็ดมื้อนี้เลยสุกัญญาคนชอบผักนี่เอาแต่ผักซีด้วยจ้ะเนาะ อืม
Yeah.
สามีสุกัญญาว่าสุกัญญากินปลากินเมื่อสุยางสั่นพี่น้องอยู่นี่เขากินอันตั้งทอทอที่สุกัญญาอัน อ่า <laughs> แกะให้เรานะจ๊ะปลาตัวหนึ่งไหมพี่น้องแพงกับแพงเนาะจ้ะปลาตัวหนึ่งแกะออกให้สุกัญญาได้หน่อยๆนึงแม่ หัวก็หาย สุกัญญาเรามากินหัวมากินนางปลาเนาะจ้ะสามีสุกัญญาว่าอัน อันสุกัญญากินเมื่อสุยางทั้งอันนางปลาทั้งหัวปลา
In me, in me, come dice Wasana.
สุกัญญา กิน
No, neanche che, no, no, neanche i cazzi te la testa del pesce, cazzo. Solo la succagnata.
เราบอกว่าสุกัญญาคักก็แมวอีกพี่น้องอันอันแมวยังไม่กินหัวปลาแต่ก็กินแต่เนื้อปลาอันอย่าเพิ่งลุก อันสุกัญญากินฮอดหัวกินฮอดหัวปลาสันคักก็แมวอีกสัน
Sì, sì. Se neanche i cazzi mangiano la testa.
สามีสุกัญญากินแล้วไปแล้วจ้ะพี่น้องไปต่อจ้ะพี่น้อง กินรวมกันแซ่บกว่าผักไหมผักซีด้วยจ้ะพี่น้องผักซีผักชีลาวสุดยอดสุดยอดเนื้อปลา
Sei Pinon.
อืมแซ่บพี่น้อง
Visto? Eh, lo so che lei è sempre.
ขนมจี
Beh, gli dai anche il pesce e il cronchino.
น
Il pesce? La piccolina è sempre.
ผมก็หัวแต่เห็นนี่แหละสั้นคนนี้ยังกินอันอันอันปลากับขนมจีนสั้นพี่น้องเอาเมี่ยงนะจ๊ะพี่น้อง
Eh, sì, eh.
บ่ฮู้อีหยังซะแล้วเนาะพอเขากินนั่นแซ่บกินเนาะคนน่ะกินอีหยังคนก็กินอย่างเดียวเนาะเฮาลองกินรวมกันเบิ่ง
No. Che cazzo sta andando? ventitré. Ma dove cazzo sta andando il Bitcoin? Porco Dio.
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บห่ออีกห่ออีกอืมกินเมี่ยงปลามันก็ต้องใส่มือเนาะจ้ะพี่น้องคันเราบ่เราอยู่เราจะท่วงสุกัญญา น้ำจิ้มเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานหอมบักทั่วจ้ะพี่น้องดูสิคะดูสิคะดูสิคะห่ออีกจ้ะพี่น้องห่ออีกอ่าจีนตามด้วยน้ำจิ้มปิดด้วยสะระแหน่อีกทีหนึ่งม้วนใส่กันหลดคำใหญ่ๆยักษ์ๆนะคะสุกัญญา ผักแพรว สะระแหน่ ม้วนเข้ามาแบบนี้พี่น้อง ปังหน่อยนึงคือคำใหญ่แต่ติพี่น้อง น่ากินไหมคะ ขนมจีน ค่ะ มีกลางปกติ <laughs> ด้วยน้ำจิ้ม ห่ออีก ต้นหอมขนมจีนหอมป้อม ไป จ้าพี่น้อง <laughs> Sukanya อยากเอ่อกินพริกขี้หนูสวน ขึ้นจมูกนะจ้าพี่น้อง Sukanya ก็เลยไปเอาพริกขี้หนูสวนมาห่อ สะระแหน่จ้า ปลาจ้า ผักแพรวจ้า หอมป้อมพี่น้องจีน ใส่พริกขี้หนูสวนหนึ่งเม็ด ขึ้นจมูก คือจังงันกินซาคูไส้หมูหน่อยสิ มาจากพี่น้อง เอาผักแพรวใส่อีกกัน พริกขี้หนูสวน ปลาจ้ะจิ้มค่ะ ได้แล้วจ้ะพี่น้อง เผ็ดละ ใส่พริกขี้หนูสวนน่ะ ห่อเลยค่ะ ขนมจีนคำสุดท้ายจ้ะพี่น้อง สันแหน่ ใส่เบิดแล้วจ้ะ คำสุดท้ายแล้วค่ะ แกงคือผักสุกัญญา กินปลาเด่นต่อไปเนี่ยหนังปลาพี่น้องแซ่บคักพี่น้อง กินเผ็ดแล้วหยุดบ่ได้เลยจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บแกงสุดจานเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> เลยผักเพิกมันเหลือจ้ะเหลือตะก้าง
Fino, fino alla Sukanya,
น้ำจิ้มเหลือน้อยนึงจ้ะพี่น้องนะพี่น้องเป็นยังไงจ้าหลังจากที่สุกัญญาพาเฮ็ดพากินแล้วนะจ้าพี่น้องเมี่ยงปลาสุกัญญาจ้าวันนี้เขาก็มาเรียนรู้ฮู้คำศัพท์นะจ้าว่าสุกัญญาเฮ็ดอ่าเมี่ยงปลามื้อนี้คนอิตาลีเขาเอิ้นว่าจังไดแน่นะจ้า
Araja Maraja. La
จ้าคำศัพท์คำแรกจ้าปลานะจ้าปลาคนอิตาลีเอิ้นว่า pesce
Italy Omba,
สองจ้าน้ำจิ้มจ้าน้ำจิ้มสุกัญญาก็มีบักนาวนะจ้าบักนาวคนอิตาลีเอิ้นว่า
Italy Omba.
lime พริกนะจ้าซอสซอสพริกอ่าอ่าน้ำจิ้มอันนั้นก็เขาเอิ้น salsa salsa piccante สามจ้าถั่วถั่วลิสงขั่วนะจ้าคนอิตาลีเอิ้นว่า arachidi สี่จ้าน้ำตาลจ้าน้ำตาลคนอิตาลีเอิ้นว่า zucchero ห้าจ้าเกลือจ้าเกลือคนอิตาลีเอิ้นว่า sale หกจ้าพริกที่สุญญาเอามาตำนะจ้าคนอิตาลีเอิ้นว่า peperoncino เจ็ดจ้าเทียมจ้ากระเทียมคนอิตาลีเอิ้นว่า aglio แปดจ้าสะระแหน่นะจ้าสะระแหน่คนอิตาลีเอิ้นว่า menta เก้าจ้าผักชีนะจ้าผักหอมป้อมนะจ้าผักหอมป้อมคนอิตาลีเอิ้นว่า coriandolo เป็นยังไงจ้าหลังจากที่เฮ็ดแล้วกินแล้วมาเรียนรู้ฮู้คำศัพท์แล้วนะจ้าพี่น้อง ไปเฮ็ดได้จ้าพี่น้องกินกับอันอ่าผักผักแพ้วผักไอ้สะระแหน่แซ่บแซ่บจ้าเมี่ยงปลาก็ได้แห้งที่มีหอมเปรย์แห้งที่แซ่บคักเนาะพี่น้องเนาะคือบ้านเฮา จ้าพี่น้องขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามเบิ่งสุกัญญาตั้งแต่ต้นจนจบนะจ้า จ้าพี่น้องถ้ามักคลิปนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สุกัญญาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะจ้าอ่ามื้อนี้ก็เท่านี้นะจ้าสวัสดีจ้า เจ้าเจ้าเจ้า